สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน อี พี แปดสิบ จ้า มาดูกันต่อทุกคนน่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสำเออสื่อไหลเคอร์กับสุริยันจันทรา
เม็ดอะไรอีก
ซึ่งสุริยันจันทราเนี่ย
เม็ดอะไรอีก
มันแบบว่ามันบอกว่าถ้าไม่แพ้ก็ตายอะไรสักอย่างเนี่ย
มึงอะเม็ดเยอะนะ
เออ
เออ
เพราะว่าอีนั่นเขาก็แบบว่าแบบวางไว้ไงว่าต้องชนะเท่านั้นอะไรเงี้ยอีประมุขของฝั่งสุริยันจันทรา
มันคิดมาแล้ว
ใช่นะคะ ก็มาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยขอบคุณ วี ที วี ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนที่แปดสิบ
สวยจังเขาเปลี่ยนใหม่
เป็นค้อนนะ
โรงเรียน
การแข่งแบบกลุ่ม
โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทราเริ่มการแข่งขัน
เป็นตายขึ้นอยู่กับการต่อสู้ อันนี้
อย่าเล่นกันถึงตายค่ะ
เก้าสมบัติผันแปรเป็นแก้วนางเป็นด่านหน้าอย่างที่คิดการซิว
สวยเนาะ
พลังสวยงามมาก
แก้วนพเก้าแสงสีเงินนี้มีชื่อว่าเก้าประกายซึ่งก็คืออาวุธวิญญาณเก้าชิ้น
ฮะ
อ๋อ
โอ้
หวังชิวเอ๋อเป็นเป้าอีกแล้ว
ไม่ใช่แค่พวกเจ้าที่มีเกาะไร้พ่าย
พี่จ๋
มหาปราชญ์เจ็ดวงแหวนที่เป็นครั้งแรกที่มีมหาปราชญ์วิญญาณปรากฏตัว
ในประวัติศาสตร์ของสื่อไหลเคอร์นอกจากเทพสมุทรถังซานกับพรรคพวกก็ไม่เคยมีมหาปราชญ์ที่อายุยี่สิบพี่ตอนนี้เลย
ไม่มีหวังชิวเอ๋อเพราะเจ้าคือเหมือนลูกแกะที่ล้อเชือก
ตาข่ายเกษา
ตาข่ายเกษา
ผม
สื่อไหลเคอร์ถูกสกัดทุกทางเลยหลังจากที่เสี่ยวของเฉินมีพลังมหาปราชยอมแพ้สำนักถังในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ไม่ลงสนามแข่งอีกที่เขาเก็บงำเอาไว้เพื่อการแข่งขันในวันนี้
จะใช้วิธีสองต่อหนึ่งเพื่อให้ชิวเอ๋อตกเลย
ชิว
แบบคิดอะไรได้
แห่งสิงขีดแย่แล้วเกาะไร้พ่าย หวังชิวเอ๋ออย่างนี้นะ
ไม่ธรรมดาแน่นอน
การสะท้อนของน้ำแข็ง
อุ้ย
Oh my god
เหมือนโดนเข้าไปอยู่ในแบบ เขตห้วงจิตอะไรอย่างนี้ของเขา
นางเคลื่อนที่รวดเร็วในการสะท้อนของน้ำแข็ง
รักซิวโจมตีหวังชิวเอ๋อเลย
ว้าว ลุมมาก
จริง เหมือนตั้งเป้าไปที่หวังชิวเอ๋อคนเดียว
ทักษะพื้นพื้น มังกรทองกระหายเลือด
เออ
โห
ประมุขหงเฉิน หลานทั้งสองของท่าน ทำให้คนต้องเหลียวมองจริงๆ หวังว่าพวกเขาจะทนได้จนถึงที่สุด ยังไงโรงเรียนสื่อไหลเค่อก็มีรากฐานมาหลายหมื่นปี
จูลู่เรามาช่วยหัวหน้ากัน
เออ ทีมเวิร์คค่ะ
เงาโลกันชื่อภาษา
ระวังตัวเองด้วยนะ อย่าพวกนี้มันดูร้ายกาจ
จริง
โอ้
ตายซะกลยุทธ์ป้องกัน
โอ้ย
โอ้โห
ทักษะภาษาน พยักโลกัน
เออ เฮ้ยเขาเหมือนนั่นแหละ
อืม
แบบรวมกันได้อะ
อืม เหมือนรุ่นก่อน
ใช่
โจวิ่งหายตกรอบ
หลุดไปแล้ว
ทักษะที่หก น้ำแข็งกัดกร่อน
น้ำแข็งกัดกร่อนเพียงแค่หยดเดียว ก็ฆ่าสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งอย่างช้างยักษ์ให้ตายได้
ก็ต้องใจเย็นก่อน
จริง สื่อไหลเค่อต้องมีอะไรมารับมือได้แน่นอน
อืม โอ้ย
ชิวเอ๋อ
ขนาดนั้นเลย
มีเจ้าอยู่สื่อไหลเค่อก็ไม่แพ้
ทักษะที่หนึ่งหยุดเวลา
หยุดเวลา
เออ
ทักษะที่สี่
ลดอ่ะ
พัฒนาการ
โคตรเจ๋ง ให้เวลาหัวหน้าตัวเองหน่อย
ใช่ โอ๊ยอดทนไว้
เร็วเข้า ทำลายได้แล้ว
เออ
เดี๋ยวคนเริ่มเลย
วายวายวาย
มันมีกลยุทธ์อะไรอีก เฮ้ย มันเข้าตัวเองอะ
ย้อนเวลา
ระวัง
อ่า
เปิดมังกรทอง
โอ้ย
โอ้ my god
ตาย
เขากลายเป็นอายุเยอะเลยเหรอแก
หานซิวตกรอบ
โอ้ my god
อาวุธที่ทำให้คนแก่ได้ในพริบตาอย่างน้อยต้องระดับเจ็ด
โถ่เอ้ยใช้พลังจนหมดเกลี้ยงกลับเจ้า
เย่โลเฟิงตกรอบ
โกงมากปะเนี่ย มันใช้พลังอะไรสักอย่างนึง
เออ แดกไปเลยค่ะ
ไอเสี่ยวปู้ตกรอบ
โอ้ my god เราจะกลับมาได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้เหลือสองคนแล้วป่ะ
เออเหลือพี่น้อง
ปิงเป็นผู้ใหญ่แล้วจิตของกลุ่มสื่อไหลเค่อสมบูรณ์แล้ว
อืม
พี่เหลือแต่เราแล้วนะ
พอดีเลยตอนนี้ก็ใช้แผนนั่นโดยไม่ต้องห่วง
ประสานกันได้เหมือนกันบ้างเนี่ย
น่าจะนะ เนี่ย หยินหยางสุด
แข็งกระเพลิงมาก โอ้ย อบยักษ์อบอบยักษ์ อบทองเลย
ๆ เออ
โอ้โห
เฉินอมรรัตน์แข็งแกร่งกว่าเดิม
โอ้ my god
เข้มข้นมาก
คือเขาก็สู้สุดใจอ่ะ
จริง คือเหลือสองคนก็ยังแบบเต็มที่ยังแบบเนาะ
จริง
เพราะว่ามันก็เดิมพันฝั่งนั้นเขาก็เดิมพันสูง
จริง
ฝั่งเราก็จะแพ้ไม่ได้
แต่แบบฝั่งเราก็เต็มที่เหมือนกันแล้วเนี่ย
ชิวเอ๋อยอมแพ้ซะเถอะจะอยากตายด้วยมือเราอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ยอมแพ้หรอก อุยเฮาจะว่าชิวเอ๋อจ้า
เราต้องเชื่อใจเขา
จริง
ไต้หัวปินจูลู่ตกรอบ
อ๋อเพราะกรรมการเห็นว่าใครไม่ไหวมาหิ้วไปก่อน
ใช่
เขาจิตเวียนหลานโล่ลั่วตกรอบ
โอ้ย
โอ้ยเหลือ
สู้นิ่งเทียนตกรอบ
โอ้ยเหลือคนเดียวแล้ว
เหลือคนเดียว
ถ้าไม่ยอมแพ้จะตายนะ
สองต่อหนึ่งแล้ว
โอ้ยมันประกอบร่างตัวเองอะไรเนี่ยโคลนนิ่ง
จบได้แล้ว
เขามีกลเม็ดอะไรอยู่ไหม
นี่มันที่กระสุนลำวิถีที่ห้ามใช้ในการแข่งขัน
อุ้ย ถ้าห้ามก็ต้อง
จบได้แล้ว
ถ้าห้ามคือโกงอ่ะ
เออ มันผิดกฎหรือเปล่าถ้าห้ามอ่ะ
ชัยชนะอยู่ในกำมือแล้ว
อุ้ย
ระวังนกยูง
เออ เขามีอะไรพิเศษขึ้นมาแล้ว อุ้ยเขาเปลี่ยนลุค
ใช่
ว้าว
หวังชิวเอ๋อ พรุ่งนี้เจ้าต้องต่อสู้กับสุริยันจันทรา ได้ข่าวมาว่า พวกเขาจะใช้ทุกวิธีเพื่อชนะการแข่งขัน ต้องระวังเสี่ยวของเฉินให้ดีนะ อาวุธนี้ชื่อว่าระบำนกยูง
อ๋อ
ข้าไม่เอา
รับไว้เถอะ หวังว่าเจ้าจะไม่ได้ใช้
แต่สุดท้ายก็ได้ใช้
ข้าติดค้างน้ำใจเจ้าแล้ว
ว้าว
พี่นางยังมีไพ่ตาย
โอ้ my god
สวยมากเลยอะ
จริง ลุ้นมากทุกคน แล้วพอมีเพลงมารู้เลยว่า
หวังชิวเอ๋อเจ้าจะทนการโจมตีของหงเฉินอาวรณ์ได้แค่ไหน
นาทีเดียวข้าก็ชนะแล้ว
ว้าว
มังกรทองสหายเลือด มังกรทองคำราม
ระบำนกยูง เป็นอาวุธวิญญาณระดับเจ็ดที่ข้าคิดค้นขึ้นอาวุธลับนกยูงดำแพงบรรพบุรุษถังซานมันแปลงเป็นชุดเกราะพลังป้องกันสูงได้ และเพิ่มพลังให้คนใส่ถึงสามส่วนใช้งานได้สามนาที
โคตรเท่เลย
เท่มาก
เพลงก็เท่มาก
เพลงก็บิวมาก
โยนมันออกไปเลยลูก อึ้งไปเลย
อึ้งช็อก
ยังไง
อึ้ง
หวังชิวเอ๋อมั่นคงเด็ดขาดนะใช้พลังระบำนกยูงหมดในสามวิเพื่อทุ่มโจมตีเอาชนะ
ตุยหมดเลย
เท่มาก
สมน้ำหน้า เก่งมาก
เก่งมาก
หมดตะลึง
แบบกลุ่ม
แม่ก็เท่เกิน
โรงเรียนสื่อไหลเค่อชนะ
เย้
ถึงระบำนกยูงจะแสดงอานุภาพ แต่ความตั้งใจและพลังอันน่าทึ่งต่างหากที่เป็นกุญแจนำชัยชนะ
เขาไม่ย่อท้อเนาะ
ตอบแทนอยู่ป่าอาทิตย์อัสดงแล้ว
ชิวเอ๋อสุดยอดเลยบอกว่าจะได้สู้กับเจ้าในการแข่งขันอย่างเต็มที่
เป็นไงล่ะคิดกลเม็ดดีนะ
ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะคะ
จริง
จักรพรรดิหกวงแหวนเอาชนะเราที่มีหกกับเจ็ดวงแหวนได้ น่าอายชะมัด หากไม่เพราะว่าจิ้งหงเฉินยังมีประโยชน์
อ้าวเริ่มแล้วมันเริ่ม
ซึ่งด้วยหวังชิวเอ๋อทีพลังแข็งแกร่งเกินความคาดหมายต้องมีอะไรแน่
เพคะ
รัชทาก็ดีแต่สั่งอยู่นะ ตอนเนี้ย
จริง
สุริยันจันทราแพ้แล้วต่อให้สุยเทียนหรันมีแผนร้ายก็ต้องชะลอ
จะประมาทไม่ได้ สุยเทียนหรันไม่มีทางปรามือแน่
คืนนี้จะซ่อนพลังอีกไหม
ไม่ต้องสิทธิ์ไม่รอเราต้องเข้ารอบสามคนพอเข้ารอบสามคน
ต้องแข่งแล้วแข่งเล่ามาก
กับอีกสองที่ข้าจะฉวยโอกาสสืบให้แน่ชัด
โรงแรมชิงชิง
ไม่เคยได้พัก
แข่งแบบต่อเนื่อง
ท่านทั้งสอง
ที่ให้ไปซื้อโลหะหายากทำไปถึงไหนแล้ว
เออคือช่วงการแข่งขันเบื้องบนควบคุมเข้มงวดหลาย อ่ะเออเออเออไหนไหนท่าน
Oh my god
ใช้แบบจิต ในการแบบกด
คิดไม่ถึงว่าพลังวิญญาณจะเพิ่มขึ้น
ถ้าเจ้าทำสำเร็จ
อ่า
ข้าทำให้เจ้าเป็นหกวงแหวน
เขาเพิ่มพลังให้
นายท่านข้าทำได้แน่นอน
พลังเสี้ยวหนึ่งที่สกัดมาจากพลังฟ้าดินในมัตกาน้ำแข็งทำให้เขาทำตามความคิดเดิมได้
เป็นการซื้อใจตอนแรกนึกว่าขู่
คือทำอาวุธภายในห้าชั่วยามไม่จำกัดจำนวนรอบต่อสู้ก็ปรับลดกติกาลงให้ใช้ทักษะได้
รอบตัดสินเลย
คล้ายๆกันได้ยินว่ารางวัลของผู้ชนะคืออาวุธระดับเก้า
ฮะ
แต่ท่านการแข่งขันวันนี้ผู้ต่อสู้ที่ต้องระวังมีแค่สองคนคือหมายเลขเก้าสิบหกกับเก้าสิบแปดพวกเขาแต่ละคนคือมีดแกะสลักมารเมคาโลหิตข้างอันดับที่หกสิบสามและมีดแกะสลักมังกรเขียวทมิฬอันดับที่ห้าสิบเก้า
เจ้าทำได้ดีมาก
ขอบคุณนายท่านที่เมตตา
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เริ่มเลย
ข้าอาจินเป็นพิธีกรในการแข่งขันต่อไปขอแนะนำวิศวกรที่เข้ารอบหกคนสุดท้าย วิศวกรวิญญาณหมายเลขสามสิบเจ็ดและแปดสิบห้าเป็นวิศวกรระดับห้า
สองคนนี้อ่อนแอที่สุดในหกคน
เขาคือวิศวกรหมายเลขหกสิบหกถึงเคลื่อนไหวไม่สะดวกแต่ก็สู้เต็มกำลังในการแข่งขันศักยภาพสูงส่งเป็นวิศวกรระดับห้าวิศวกรหมายเลขแปดสิบแปดเป็นวิศวกรวิญญาณระดับห้าถึงหกวิศวกรวิญญาณหมายเลขเก้าสิบแปดและเก้าสิบหกวิศวกรระดับหกและต่างมีมีดแกะสลักติดอันดับ
เออ
ต่อไปเริ่มจับสลากได้
หมายเลขสามสิบเจ็ดปะทะหมายเลขเก้าสิบเจ็ดหมายเลขแปดสิบห้าปะทะหมายเลขแปดสิบแปดหมายเลขหกสิบหกปะทะหมายเลขเก้าสิบแปด
เจอตัวเด็ด
จริง
แล้ว
เจ้าหนู เดี๋ยวเอาเจ้าไปสังเวยมีดแกะสลัก ก็แค่วิศวกรเฉยๆที่โดดเด่นขึ้นมาจากมีดแกะสลัก
เออ
ก็มึงปากดีก่อน
เดิมพันด้วยมีดแกะสลักนั่นนะเจ้ากล้าไหมล่ะ แล้วของเดิมพันเจ้าล่ะ นี่คือมีดแกะสลักมีดความหวังแห่งการกำเนิดวิญญาณ เป็นพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม ถ้าสังเวยให้มังกรเขียวทมิฬของข้า ต้องทำให้มันได้เลื่อนไปอยู่สิบอันดับแรกแน่ๆข้ารับเดิมพัน
เดี๋ยวรอดู
หมายเลขเก้าสิบแปด กับหมายเลข หกสิบหก ตัดสินใจเดิมพันกันเอง ของเดิมพันคือมีดแกะสลักติดอันดับ เริ่มการแข่งขัน
รอบที่สาม
อ่ะ
ระบำนกยูง มีดความหวังแห่งการกำเนิดวิญญาณมังกรเขียวทมิฬมารเมคาโลหิตคลั่ง
จบไปละจ้า
จบไปละจ้า
ทุกคน
ว้าวซ่ามาก
จริงเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดนะ
ดุเดือดมากแต่นี่รู้สึกว่า เล่นกันหนักมาก
จริงเพราะเอาจริงเอาจังมากเลยภาคเนี้ย
การการประลองในภาคที่แล้วมันอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนี้
มันเห็นแพ้ชนะแบบ feel แบบเด็กๆนักเรียนมาสู้กันอ่ะ
แต่อันเนี้ยมันดูแบบเอาเป็นเอาตายอะทุกคน
เอ อใครตายใครเจ็บใครอะไรบะอะไรยังไงก็ไม่สนทั้งนั้นนะ
ไม่สนฉันขอแค่ชนะ
ใช่
อีกฝั่งหนึ่งจะตายจะบาดเจ็บจะพิการอะไร
ใช่
แต่ว่าดุเดือดมาก
อืมอืม
ต้องยอมรับเลยว่า หวังชิวเอ๋อ
ชิวเออเก่งมาก
เก่งมาก
จริงเหมือน
ซึ่ง
อืม
เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ทุกคนไม่ต้องบอก
เออ
ทุกคนจะมาพูดอะไรว่าเขาเหมือนใครพี่เราเสียหยุด
หยุด
นะ ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็เฉลยเองแหละทุกคน
จริง
แล้วก็นั่นแหละ วันเนี้ยเราเรารู้สึกว่าเหมือนที่ตัวเจ้าเอิ่มพระเอกของเราอะ
เออ
หวีเฮาเนาะบอกว่าไอสิ่งที่เขาให้ไปอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะแต่ว่าจิตที่มันมั่นคงมากๆกับความแข็งแกร่งของชิวเอ๋อที่มีอยู่แล้วอ่ะ
หวีเฮา ทำให้เขาสามารถชนะได้
ใช่ จริง เพราะว่าเขาเขาเก่งมากจริงๆอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วเขาก็ใช้มันออกมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออชิวเอ๋อเป็นคนที่แบบแน่วแน่มากเลย
แล้ว และอันเนี้ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าสื่อไหลสื่อไหลเคอร์มีความเป็นทีมมากขึ้นจริงๆ
อ่ะถูกจริง
เหมือนที่อาจารย์เห็นเลยว่าเอยตอนนี้ทีมเรามันแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยทุกคนโตขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
เอออ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วว่าการแข่งขันประลองวิญญาจารย์ต่าง ๆ ที่มันผ่านมา คือคนที่เก่งที่สุดอะก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าความเป็นทีมเวิร์กมากกว่าที่มันจะส่งผลให้ทีมเราชนะได้
เพราะว่าตอนแรกอะพวกเราดูแบบตั้งแง่ต่อกันมากๆเนาะว่าแบบ ใช่เหรอจะเอาคนนี้มาเป็นหัวหน้าเหรอ เราจะยอมรับคนนี้ได้เหรออะไรเงี้ย จนตอนเนี้ยเออทุกคนเริ่มเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าแบบเออมันต้องเป็นชิวเอ๋อแล้วทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันที่จะช่วยหัวหน้าให้มันแบบชนะอะไรอย่างเงี้ย
และพลังของทุกคน support กันและกันดีมาก
จริง จริง
คืออย่างอิสุริยันจันทราเนี่ยมันคือแบบ เอาแต่ชนะหวังแต่เอาชนะอย่างเดียวไง
เออมันอยากเอาชนะอย่างเดียว อืม แล้วตอนเนี้ยพอจิ้นหงเฉินน่ะไอตัวที่เป็นผอสุริยันจันทราเริ่มเหมือนจะดูไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก
เนาะ เออ
อีรัชทาเริ่มแหละ เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีประโยชน์แล้วอะแล้วอยากไปจัดการแหละ
เริ่มจากหวัง
แล้วก็ตอนนี้ส่งพี่ส้มๆไป
จริง จับตาดูหวังชิวเอ๋อเราว่าไปสืบเป็นใครมาจากไหนต่างๆนะคะแล้วพอแข่งจบปุ๊บก็ต้องมาแข่งขันทำอาวุธวิญญาณอีก
เออไปสืบว่าเป็นใคร อืม อ่าเดิมพันกันด้วย
เดิมพันสูงมาก
ด้วยมีดแกะสลัก
จริง
เดี๋ยวต้องมารอลุ้นแหละ
รอลุ้นกัน
เราว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะว่าอุ๋ยเฮารู้สึกแบบเหมือนกับ
เขาเขากล้าเนาะและและการที่เขากล้าเดิมพันสูงขนาดนี้เขาต้องรู้แหละว่าต้องมีอะไร
มีความเหนือ เออนึกออกปะ ใช่เขาต้องต้องมีอะไรแล้วสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะต้องส่งผลอะไรสักอย่าง
ส่งผลเพราะว่าผลรางวัลนั่นคืออาวุธวิญญาณระดับเก้า
อืม จริงเขาแบบยิ้มแหละที่แบบทุกไอคนนั้นมันมันกล้าที่จะแบบมาเดิมพันกับเขาอะไรเงี้ยเออน่าสนใจมาก
จริง ใช่นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับผม
ครับผม
วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไป
สองค่ะพี่เต้ย
สองคน
สามอยู่ไหน
สาม
ใคร
โบ
<laughs> ลูกเล็ก
ลูกเล็กครับผมโอเคเจอกันใหม่
ลูกเล็กนะ
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย